แตกหนึ่งแตกหนึ่งเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว มันโดดไปหน้าตึกส้มแล้ว โหหลังผมมาสองตัวว่ะ โอ้ยแหลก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  ติ๊กแตก เห็นโอ้โหมันโดดมารับสี่ตัว คิวบิซ่าแตก แตกคิวบิซ่าแตกสอง เฮ้ยมันค้างพี่บอส โอ้ค้างไอ้เหี้ยดิกูเกือบตาย แตก เฮ้ยมา แตกสองโอ้โห เกือบตายเหี้ย เอาตายดิแตกสาม โอ้ยเกือบตาย ตายหู โอ้ยมันอ้อม มันอ้อมผม แตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกสองแตกสอง แตก เฮ้ยตายตาย บนหลังคาตำรวจตายเอ้า ป่าหมาแตก หน้าไฟ
แห้ง
หน้าไฟมันจะอ้อมจริงๆด้วย
โอ้ยหลังเข้า
แตก แตกมาไอตัวอ้อมแตก แตกหนึ่ง
เฟสมาสองตัว
แตกสอง แตก โอ้ยเฮียแม่งโดดมา แตกหนึ่งแตกหนึ่งเพชรเนกแตก ตัวเก็บวีเอแตก แตก แตก เร็วดิ ตายซอกกะหรี่ตาย มีอยู่7 อัน เหลือหลังคา แดงหนึ่งแล้วก็รั้วมันดักผมอยู่ ตายวะไม่ตาย แตก ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง เวียตายเวียตาย เวียตายเวียตาย